ถ้าคุณคิดจะหา Honda Freed แล้วไม่คิดถึง Dcar จะไปหาที่ไหนเสีย
ถ้าไม่เลือกคันนี้ถือว่าพลาดครับ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่อาณาจักร Honda Freed อีกครั้งหนึ่งครับ และนี่เป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์จากโชว์รูมของเราครับ นี่คือ Honda Freed ครับ ซึ่งนำเทคโนโลยีใหม่มากับเครื่อง 1,500 ซีซีพร้อมกับเกียร์ CVT 4 สปีดครับ ถ้าผมลุกนี้ทุกคนก็จะเลื่อนช่องผ่านใช่ไหมครับ ถ้ากูเป็นอย่างนี้เป็นไง
ยังงงอยู่เนี่ยเป็นใคร
<laughs> ทำไมอ่ะ
โอ้
ไอ้เหี้ยกูจะขายรถแบบสุภาพก็ไม่ได้เหรอ
ของเรามันไม่มีแนวนั้นอ่ะ
มันไม่มีเหรอนั่นบอกมาครับยินดีต้อนรับเข้าสู่โชว์รูม Dcar ครับ และนี่คือ Honda Freed สี
ไม่รู้
<laughs> อันนี้กูถามคนดูดีกว่า
อ่ะ
คอมเมนต์มาเลยฮะรถคันนี้สีอะไร อ่ะแน่นอนมันเห็นสีฟ้าใช่ แต่เห็นตัวจริงก็จะเป็นเทาฟ้า
อ่ะ
ถ้ามองอีกมุมหนึ่งก็คือเป็นน้ำอัญชันใส่นม ได้หมด เอาเป็นว่าสีนี้สวยครับ ใช้คำว่าคุณขับไปมีอัตลักษณ์บุคคล หรือว่าเอกลักษณ์ชัดเจนแน่นอนครับ
ครับ
และคันนี้นี่คือปี
2014ครับผม
2004 ซึ่งนั่นหมายความว่าจะมีแอร์อยู่บนหลังคาครับ ถามว่าเย็นแตกต่างกันไหมกับรถที่ไม่มีแอร์หลังคำตอบคือต่างกันครับ
ครับ
ต่างกันเวลาไหนครับ รถที่มีพัดลมอยู่บนเพดานกับที่มีพัดลมตัวเดียวอยู่ข้างหน้า
ครับ ครับ
เวลาคุณจอดตากแดดไอ้รถที่มีพัดลม2ตัวแบบนี้จะเย็นเร็วกว่าครับ แต่ไม่ได้หมายความว่ามันจะเย็นน้อยกว่ารถที่มีแอร์ตัวเดียวที่อยู่ข้างหน้า
ครับครับผม
ใช่แล้วละครับ และคันนี้ไม่ธรรมดาครับ อันนี้เป็นไฟหน้าแบบ custom ครับ
นี่
ไอ้ยี่ก็คือไฟหน้าแต่งนั่นแหละ เป็นไฟแบบโปรเจคเตอร์ป่ะวะ
ใช่ใช่ใช่มีเป็นไฟโปรเจคเตอร์ด้านล่าง
นี่ ไฟโปรเจคเตอร์แล้วก็จะมี daylight ครับตัวนี้นะครับเป็นโฉม
มี daylight ครับผม
minor change ที่มีแอร์อยู่บนหลังคาเรียบร้อยครับ
ครับ
รถคันนี้มาพร้อมกับล้อ
RE 30
ใช่ครับ จัดทรงเรียบร้อยนะครับ
ครับผม
แล้วก็มียางใหม่ล้อใหม่ นี่คือเอกลักษณ์ของร้านเราอยู่แล้ว คุณเอาไปคุณไม่ต้องทำอะไรเลย
ครับผม
น้ำมันถังแรกเราเติมให้ ยางไม่ต้องเปลี่ยนอีกปี 2 ปีคุณขับไปเถอะ
ครับ
ล้อแม็กไม่ต้องทำอะไร อยากได้ลายไหนกล้อง
ครับ
pan ไปเลือกเอา คุณอยากได้ลายเลือกเอาเลย เปลี่ยนได้ทุกอย่าง
ครับ
พี่อยากได้ล้อแท้ได้ไหมพี่
เพิ่มตังค์
เพิ่มตังค์มานะหาให้ ไม่ยากไม่ยากได้ได้จริงๆไม่ได้พูดเล่น
<laughs> ได้ได้แต่เพิ่ม ได้แต่เพิ่มตังค์
แต่เพิ่มตังค์
อ่า
พี่อยากใส่โช้คซิ่ง
ได้
ได้เพิ่มตังค์
เพิ่มตังค์
พี่อยากใส่เบาะแท้
ได้
เพิ่มตังค์
ครับ
พี่อยากทำเป็นชุดแต่งไฮบริดทั้งคัน
ได้
ใช่ครับ จริงๆแล้วเราจะบอกว่าเราจริงๆเราเป็น all in one
ครับผม
เราสามารถจัดได้ตามที่คุณอยากได้ แต่อันนี้เราเป็น based on ที่สวยที่สุดของเราแล้วล่ะถ้าคุณอยากได้พิเศษมากกว่านั้นมาคุยกันไม่ใช่ปัญหาอยู่แล้วครับอ่ะเรามาดูเดี๋ยวไฟท้ายกันก่อนคันนี้ก็ไม่ธรรมดาครับพี่เอ็กซ์มา
ใช่แล้ว ครับผมไม่ใช่ปัญหา ครับผม
นะครับมาถึงท้ายรถกันบ้างครับและนี่คือไฟท้ายแบบแต่งฮะ ทำไมกะไฟหน้าอะไรนะไฟหน้า custom
custom
อ่ะไฟท้ายแต่งอ่ะ
ก็ custom ตามไปหน่อยไม่ได้เลย
ไฟท้าย custom ก็ได้ตอนนี้จะเป็นเม็ด LED นะ เม็ด LED เวลาเลี้ยวก็สวยงามนี่เห็นปะในกล้องเห็นไหมแล้วก็ไฟเบรกดวงที่3นี่ก็เป็น
ครับผม
LED เหมือนกัน
ใช่ครับ
นี่ก็เป็นของแต่งครับรถคันนี้ใช้ว่าเพียบพร้อมมาอยู่แล้วนะครับมาดูเรื่องของการชนว่าเอ้ยไปดูกันเถอะรถคันนี้นะรถคันนี้มันมีกลับสีหรือเปล่ามันมีชนหรือเปล่าได้ก็รถกลับสีเนี่ยกรุงเทพ
นี่กรุงเทพเหรอเนี่ยผสมอะไรวะเนี่ยผสมมั่วซั่วไปหมด
เอ๊ะเดี๋ยวมันดูรถเด้
อ่ะไอ้หนุ่ม
เดฟดูนี่ ต้องเดฟไว้ก่อนกูไม่เข้าใจคล้ายๆเพลงอันเนี้ยโอเดเพื่อนเอ่ยพี่ยังเคยสำนันละสั้นสั่นกันจากบางในเวลาห่างๆ ถ้ามึงไม่ห้ามกูไม่หยุดก็เทปนี้น่าจะมี4 ชั่วโมง
ยาวๆ
ยาวๆฮะ
ครับ
นะครับลำดูตะขงตะเข็บครับอยู่ครบนะครับตอนนี้นะครับบอกเลยว่ารถคันนี้กลับสีมาดี
ดี
แพงอ่ะใช้คำว่าแพงเลยดีกว่านะครับไม่ต้องห่วงนะครับรถของเราไม่มีชนถ้าชนเดี๋ยวบอกตรงนี้เลยไม่ต้องห่วงที่เราขายเนี่ยเราไม่ได้ขายรถขายความเกงใน
ใช่ครับ ความจริง
ความจริงใจ
เก่งในเฉย
เกงใน <laughs> ขายความจริงใจนี่เดี๋ยวพาดูในต่อฮะ กดปุ๊บ
ต้องกด
หลายคนถามเอ้ย Honda Freed มีปุ่มสตาร์ทเหรอ ไม่มีนะฮะ อันนี้เป็นช่างไทยที่เก่งมากนะครับเขาสามารถทำแบบ keyless ได้
ครับผม
ณปัจจุบันก็ไม่ต้องใช้แล้วกุญแจกดติดๆหมุนกักๆไม่ต้องแล้วครับเพราะณปัจจุบันเดินใกล้รถก็ปลดล็อกได้แล้วนะครับหน้าจอตัวนี้เป็นยังไงครับคันนี้ฮะ
เป็น Android
เป็น Android ครับหน้าจอนี้น่าจะ
ครับผม
6-7 นิ้วป่ะนะครับคันนี้มาพร้อมกับ Air Digital แล้วก็มีพวงมาลัย multifunction
ก็คือจะเป็นตัวท็อปของ Honda Freed นั่นเอง
ก่อนที่เราจะไปเปิดประตูกันได้รู้ไหมในปุ่มตัวนี้ 2,000 กว่าบาทนะไม่ได้ถูกนะ
โคตรแพง
โคตรแพงกดปุ่มนี้ปุ๊บเปิดปั๊บนี่เป็นไงฮะไม่ต้องดึงอีกต่อไปแล้วครับนี่รถคันนี้มีแอร์อยู่บนหลังคาแบบนี้ครับเขาเลยเรียกว่าแอร์หลังอย่างนี้เดี๋ยวผมจะพิสูจน์ให้ดูว่าสิ่งที่ผมพูดไปผิดหรือถูกตอนนี้นะครับผมปิดแอร์ข้างหน้าเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่าแอร์ข้างหลังก็จะยังทำงานด้วยลมของมันอยู่นะครับแต่ความเย็นของมันก็เริ่มจะ drop ลงไปเพราะว่ามันก็ใช้ตู้คอมใกล้เคียงกับข้างหน้านะครับ
ใช่แล้วครับ
เอาอย่างนี้ครับคือถ้าถามว่าดีไหมคำตอบดีอันนี้เดี๋ยวจะหาว่าโอ้ยด่ารถตัวเองนะครับแต่อยากจะให้เห็นข้อแตกต่างว่าจริงๆแล้วมันไม่ได้แตกต่างกันมากครับระหว่างรถที่มีแอร์หลังคาและไม่มีแอร์หลังคาครับแตกต่างกันแค่เพียงตอนเดียวเท่านั้นในความรู้สึกของผมจริงๆมันเย็นเท่ากันครับแต่มันแค่เย็นช้ากว่าถ้าหากว่าคุณจอดในที่ตากแดดแต่พอมันลอยลำแล้วผมเชื่อว่ามันเย็นเท่ากันจริงๆนะครับเดี๋ยวพาดูห้องเครื่องก่อนว่าชนบ้าง
ครับ
มาดูห้องเครื่องครับถามว่าทำไมห้องเครื่องเป็นคนละสีกับตัวรถห้องเครื่องที่เป็นสีดำนั่นจากรถอดีตเคยเป็นสีดำ
สีดำ
ใช่แล้วล่ะครับและที่ไม่ทำห้องเครื่องมาเพราะอยากให้เห็นว่ารถคันนี้ไม่มีชน
ไม่ได้ชน
นะครับทุกท่านก็จะมั่นใจได้เลยว่าเอ้ยรถมันแค่ทำสีประชอบเท่านั้นเอง
ใช่แล้วครับ
ไม่ได้ทำสีประชนมาพร้อมกับเครื่องอย่างที่บอกอยู่แล้ว
ครับผม
นะครับรถคันนี้นะฟังเสียงดีๆนะเงียบมาก ที่ผมพยายามก้มไมค์ผมอยู่ดีนะเป็นไงเสียงเงียบไหม
เงียบ
ทำไมอ่ะ
ก็มันไม่ได้สตาร์ท ปะโธ่ไม่ให้มันเงียบได้ไงอ่ะ
เอาล่ะก็ที
โอ้โห
นะครับรถของเรานะครับเรามีการการันตีหลังการขาย30 วันครับซึ่งนั่นหมายความว่าคุณออกรถไปวันที่1เรารับประกัน30
ครับผม
วันนับจากที่คุณออกรถเราไป
ออกรถไป
มีคนถามว่าเฮ้ยพี่ก็เดือนนี้มี28 วันนะรับประกันยังไงแล้วสมมติว่าออกวันที่1รับประกันถึงวันที่
อ่ะ ถึงวันที่1
29 วันนะ
อ่ะก็ดูแลไปต่ออ่ะยาวๆเอาครบเดือนไปเลย
อ่ะอีก 2 วันก็ได้อ่ะเป็นวันที่ 2
อ่ะ อีก2 วันก็ได้อ่ะโอเคตามนั้น
มีลูกค้าบางคนน้องรับประกัน30 วันเองเหรอบอกใช่พี่ถามทำไมอ่ะ ก็เดือนนี้มี31 วันน่ะ รับประกันอีกให้
ก็อีกวันหนึ่ง
อีกวันนึงก็ได้ไม่ว่ากันนะครับ
เอาตามนั้น
คุณภาพดีๆแบบนี้ล้อใหม่ยางแบบนี้สีสวยๆแบบนี้ราคาอยู่เพียง
579,000 บาทแค่นั้นนะครับ
ขออีกทีครับ
579,000 บาท
ถ้าคุณเครดิตดีฟรีดาวครับราคาดีๆแบบนี้อยู่ตรงนี้ได้ไม่นานครับและถ้าคุณชอบรถคันนี้รีบจับจองเป็นเจ้าของโทรหาน้องเอ็กซ์ครับเชิญครับ
ติดต่อผมได้ที่เบอร์ 0649969996 ได้เลยครับผม
ใช่แล้วล่ะครับย้ำราคาอีกครั้งได้ไหมฮะ
579,000 บาทครับ
579,000 บาทฟรีดาวนะครับ
ครับผม